ความสุขเกิดขึ้นได้แม้เราจะไม่มีผัวจำไว้ คุณผู้ชม สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ FernoOmakase รายการใหม่นะคะของช่อง Padgone นะคะ ซึ่ง EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 0 เพราะว่า EP นี้ เราจะพาไปกินโอมากาเสะแบบคนเดียว เฮ้ย กินโอมากาเสะคนเดียวได้ด้วยเหรอ กินโอมากาเสะคนเดียวได้เฟิร์นทำมาแล้ว เดี๋ยวจะมาทำให้ดูว่า EP นี้เนี่ยสำหรับ FernoOmakase จะเป็นที่ไหนอะไรยังไงนะคะ ก็ติดตามได้เลย แต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปแบบ เปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้าสักนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะไปรับประทาน เพราะว่าชุดนี้ก็คือฉ่ำวาวมาทั้งวันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะไปกินโอมากาเสะที่ไหนกับ EP 0ถึงแล้ว นี่กับการมารับประทานโอมากาเสะคนเดียวตื่นเต้นเหมือนกันนะ นัดไว้ช่วงเวลาประมาณ 5:30 ตอนนี้ก็ 5:30 พอดีเป๊ะเลยมาถึงพอดีหลังจากเสร็จงานนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันข้างในดีกว่า ร้านโอมากาเสะใกล้คอนโดเลยคอนโดอยู่ตรงนู้นร้านอยู่ตรงนี้ อ่ะวันนี้ก็เป็น special นะคะ ก็คือทั้งร้านและทั้งรอบพัสกรเหมาค่ะ เชฟคะ
ครับ
วันนี้จะทำอะไรให้ทานบ้างคะ
จะเป็นโอมากาเสะครับ จะมีทั้งหมด 17 คอร์สนะครับ
อันแรก
อันแรกครับผมจะเป็นซากุระมัตสึสึเกะนะครับ หรือว่า sea trout ครับ จากอาโอโมริครับ
อันนี้ทานได้เลยใช่ไหมคะ
ทานได้เลยครับแนะนำให้ทานกับเกลือกับวาซาบินะครับ
ขอบคุณค่ะ ว้าว อันนี้คืออะไรนะคะเชฟ ขออีกรอบได้ไหมคะ
จะเป็นโคโมจิยาริกะครับ จะเป็นปลาหมึกกล้วยที่มีไข่ด้านในนะครับ ตัวนี้เราใช้วิธีการต้มกับซีอิ๊วครับ ตัวผักที่เสิร์ฟทานคู่กันจะเป็นใบ ice plant หรือว่าผักเกล็ดหิมะนะครับ
ว้าว ขอบคุณนะคะ กินได้ใช่ไหมคะ
ทานได้ครับ
กินด้วยกันเลยปะ
แนะนำให้ทานคู่กันครับ
แบบรวมไปเลยใช่ปะ
ใช่
วาซาบิ
วาซาบิด้วย
ด้วยเหรอ ไข่ใหญ่มากเนี่ยหัวนี้เลยแน่นเลย
Appetizer จานต่อไปจะเป็นอูนิ French toast นะครับผมค่ะนี้ตอนนี้เชฟกำลังเอาขนมปังไป sear กันเนยนะครับ
ทำไมเชฟต้องไปทำไกลจังเลยอ่ะ top up ด้วยอะไรคะเชฟ
แคเวียร์ครับ
ทั้งกล่องเลยไม่ได้เหรอคะ ทั้งกล่องคุณเฟิร์นก็ต้องจ่ายแบบเป็นหมื่นอะ
อูนิ French toast ครับ
ขอบคุณค่ะ
ใช้เป็นตัว brioche ครับนำไป sear กับเนยนะครับ แล้วก็ตัวอูนิด้านบนเป็นปลาฟุ่นอูนิกับตัวแคเวียร์นะครับ ทานคู่กับตัววาซาบิครีมครับผม แนะนำให้เอาตัวขนมปังจิ้มกับวาซาบิครีมครับแล้วทานคู่กัน
ตายแทนได้เลยอาจารย์ต่อไปอ่ะ คำเดียวเลยนะ อันนี้ดีมากเลยอ่ะอร่อยมากค่ะเชฟ
ใช้เป็นชิมิซาบะคือการเอาซาบะไปดองกับเกลือกับน้ำส้มสายชูนะครับ พันด้วยผักสี่ชนิดจะมีขิงดองมิโอกะจะเป็นดอกขิงญี่ปุ่นนะครับมีใบโอบะก็จะมีตัวบันโนเนอิจะเป็นต้นหอมญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
พันแล้วก็ทาโชยุนิดนึงครับแนะนำให้ทานคู่กับวาซาบิครับ
ช่วยตัดเลี่ยนตัวเมื่อกี้นี้นะคะแต่เชฟหารู้ไหมว่าเราชอบกินอะไรเลี่ยนๆมาก นิดนึง ชอบกินวาซาบิชอบกินวาซาบิกินวาซาบิได้ลองดู จานนี้ก็จะมีความแบบสดชื่นขึ้นมาเลย fresh
ช่วงนี้เป็น summer truffle
แต่ว่าเป็นช่วงที่
เป็นช่วง summer ครับจะเป็นทรัฟเฟิลอีกชนิดหนึ่งครับ
ไอช่วง summer truffle เนี่ยเป็นช่วงอร่อยของเขาไหมคะ
ช่วงที่อร่อยที่สุดจริงๆจะเป็น winter
ช่วงหน้าหนาว
ใช่ครับ
มาค่ะ โอ้กำลังร้อนๆเลยนะคะเนี่ย ข้างในร้อนอยู่เลย ของแพงของแพง
คิงกิครับจะเป็นปลาคิงกินึ่ง
ปลาทิงกิ
ใช่ครับตัวน้ำซุปจะทำมาจากกระดูกกับหัวปลาคิงกิครับนำไปย่างแล้วไปเคี่ยวเป็นน้ำซุปเข้มข้นครับเสิร์ฟทานคู่กับตัวหัวไชเท้าต้มซีอิ๊วนะครับ
แทบไม่ต้องเคี้ยว ทิศทางเดียวกัน ซุปไชเท้าปลาทิศทางเดียวกันหมด มันเหมือนกับอย่างที่บอกที่ว่าต้มซุปด้วยกระดูกปลาใช่ไหมคะแล้วก็เอาไชเท้าก็ไปต้มด้วยมันเลยทิศทางเดียวกันทุกอย่างมันดูเข้าพวกกันหมดมีแค่หนูคนเดียวที่ไม่เข้าพวก ต้องรีบกินเชฟบอกเพราะว่าเดี๋ยวรอบทุ่มครึ่งมายืนรอหน้าประตูแล้ว ร้านนี้ก็จุได้ทั้งหมด 3,500 คน <laughs> รู้แต่เยอะมีห้อง private ด้วยใช่ไหมคะมีห้อง private แล้วก็มีบาร์ถ้ากินโอมากาเสะก็คือจะได้ทานตรงบาร์นี้
ใช่ครับ
แล้ว private อ่ะก็คือเอาไปเสิร์ฟได้หรือว่าเป็นร้านอาหาร
สามารถเสิร์ฟได้ครับแต่ส่วนใหญ่ที่แบบจะมีให้ลูกค้าไว้ดูแล้วก็ à la carte
ส่วนตัว à la carte ที่นี่ก็มี à la carte เหมือนกัน
มีครับมี
ที่นี่ก็มี à la carte เหมือนกันนะคะถ้าใครอยากจะลอง ก็มาได้ เขาไม่ได้จ่ายตังค์นะจ๊ะบอกเลย แต่ร้านนี้ใกล้คอนโดมากเลยนะเดินมาได้อะแต่หนูไม่บอกหรอกว่าที่ไหนเดี๋ยวเชฟแอบไปเคาะประตูห้อง ไม่บอกหรอก ไม่เชื่อเฮ้เพิ่งจะมาเป็นตอนหนูมากินนี่แหละ ขอบคุณนะคะรอเล่นนะคะ เป็น FC ก็เลยปิด private ให้หนูกินส่วนตัวใช่ป่ะจะได้จ้องหน้ากันใช่ไหมเชฟ พูดไปเรื่อยเดี๋ยวเมมโทรศัพท์ก็เต็มอีกอะถ่ายอะไรไม่ได้อีกอะนี่ไม่รู้เหลือกี่คอนเหลือเยอะไหมคะเนี่ย
เหลือซูชิอีก9คำ
โอ้ซูชิ9คำสู้ๆนะ บอกโทรศัพท์
ชิโซะกรานิต้าครับจะเป็นเกล็ดน้ำแข็งที่ทำจากใบชิโซะครับก็คือใบนี้
คือใบชิโซะ
ใช่ครับใบชิโซะ
หรือใบโอบะ
ตัวนี้ทานเพื่อปรับรสชาติในปากก่อนจะเริ่มทานซูชิครับ
กลิ่นมันก็จะหอมๆเป็นเอกลักษณ์เนาะอันนี้คือซูชิทั้งหมดของวันนี้
ใช่ครับจะมีอีกหนึ่งอย่างที่ไม่ได้อยู่ในกล่องครับ
เป็นเซอร์ไพรส์เหรอคะ
เป็นเซอร์ไพรส์ครับ
หรือว่ามัน <laughs> อยู่ในตู้เย็นหรือเปล่าไม่ยอมออกมา
ตู้เย็น
กานิต้า ชิโซะกานิต้า กลิ่นเขาจะเป็นเอกลักษณ์เลยนะคะสำหรับใบชิโซะเนี่ยกลิ่นมันจะแบบ ตีขึ้นมาเลยอะแต่ชอบเฟิร์นชอบอยู่แล้ว เมื่อกี้เชฟบอกว่า รับประทานเพื่อที่จะปรับรสชาติ
ใช่ครับ
ในการที่เราจะเริ่มต้นกับซูชิกันแล้ว
ใช่ครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาเรายังไม่ได้กินซูชิกันเลยสักคำเนาะ ซูชิ9คำใช่ไหมคะ
ซูชิเก้า
แต่ถ้ากินเข้าไปอ่ะไม่ต้องกลัวว่ามันจะแบบไอติมทำมาจากผักมันจะเหม็นเขียวหรือเปล่า รสชาติดีมากอร่อยเปรี้ยวๆเป็นกานิต้าเป็นน้ำแข็งเกล็ดน้ำแข็งแบบนี้นะคะเปรี้ยวๆสดชื่น เช็ดนิ้วเหรอคะเวลากินซูชิเนี่ย เชฟแนะนำว่าจะใช้มือ จับใช่ไหมคะไม่ควรที่จะใช้ตะเกียบคีบใช่ไหมคะ
ได้ทั้งสองอย่างครับแล้วแต่คนถนัด
แล้วถนัดแล้วถ้าแบบไหนมันจะอร่อยกว่ากันนะคะเชฟมันมีผลนะ
ใช้มือดีกว่า
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้าใช้มือจับ
คือถ้าเกิดใช้ตะเกียบไม่เก่งอ่ะบางทีคีบแล้วมันจะแตก ปลาไดครับหรือว่าปลากระพง นี่เป็นส่วนท้องครับ
อิตาดากิมัสนะคะเชฟ
ครับผม
ปลามาได ส่วนท้องใช่ไหมคะ
เป็นส่วนท้อง
ความสุขเกิดขึ้นได้แม้เราจะไม่มีผัวจำไว้ คุณผู้ชม ข้าวโอเคมากค่ะปลาดี อันนี้อะไรคะ
อันนี้เป็นซูมิกะครับจะเป็นปลาหมึกกระดองครับ
ปลาหมึกชนิดนี้จะไม่มีความเหนียวมีแต่ความกรอบ
อันนี้เป็นอากามิสึเกะนะครับหรือว่าส่วนเนื้อแดงของปลาคือทูน่านะครับ นำไปดองกับตัวโชยุสูตรพิเศษของเรา
อากามิสึเกะ อากามิสึเกะ ยังไงนะคะเชฟปลานี้คืออะไรคะ
คาสโกไดครับลูกปลากระพง
ก็คือตัวหนึ่งเนี่ยสามารถ
ทำได้6ชิ้นเท่านั้นครับไซส์ นี้เราทำหนังให้นิ่มโดยการที่เอาน้ำร้อนไปลวกครับแล้วก็เอาไปดองกับตัวน้ำส้มไดไดสึจะมีกลิ่นหอมยูสุนิดนึง
ค่ะ เสียเวลา อากาไกหรือว่าหอยแครงยักษ์นะคะ ยักษ์จริงๆวัดนิ้ว กรุบกรุบโอเค มี special ให้ นี่นะคะ
มาโคโรนีครับ
ขอบคุณค่ะเชฟ จากที่หล่ออยู่แล้วก็หล่อเพิ่มขึ้นกว่าเดิมอีกเยอะเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่ได้หวังอะไรเลยนะคะ ขอแบบฟินๆ กินคำเดียว กินแบบอันเนี้ยคำเดียว ขอฟินๆนะ ความรู้สึกมันแบบดึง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 อยู่ในปาก ตัวนี้คืออะไรคะเชฟ
อันนี้เป็นโทโร่สับครับเป็น จะใช้สามส่วนครับจะมีอากามิชูโทโร่โทโร่เอาไปสับรวมกันครับแล้วก็ใส่ตัวหัวไชเท้าดองกับ smoke ครับ โทโร่ทากิครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ดูนี่แท่งใหญ่เหมือนกันนะ ได้ครบเลยค่ะ ทั้งตัวอากามิ โอโทโร่ ชูโทโร่ ก็มีข้าวปรุงรสอยู่ในนั้นด้วยใช่ไหมคะ ดูดิ จากมากินแบบฟ้ายังสว่างอยู่เลย เมมโทรศัพท์อ่ะ ต้องคอยลบรูปอ่ะ คุณเชฟต้องรออ่ะฟ้ามืดแล้วเนี่ย ปกติกินโอมากาเสะอ่ะ จะไม่ค่อยอิ่ม แต่ว่าที่เนี่ยคือแบบคุ้มอิ่ม ใช่ไหมคะ แล้วก็อร่อยด้วย
กระดูกปลาคาสโกไดครับ หมัก
ซุปใส เคี่ยวกับอะไรนะคะ กระดูกปลา
กระดูกปลาคาสึโกไดลูกปลาพง
อ๋อ ตัวเมื่อกี้นี้แหละใช่ไหมที่บอกว่าตัวหนึ่งสามารถเอามาทำได้6ชิ้น
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็เป็นซุปของเขานะคะ ลูกของปลากระพง อันนี้เอาไว้ล้างคอก่อนที่จะไปของหวานแล้วค่ะ
ใช่ครับ
ร้อนลวกเหงือก อยากซดให้หมดถ้วย มันอุ่นนะมันอุ่นแล้วมันอร่อยดีอะ คำสุดท้าย สตรอเบอรี่หวานมาก ปกติไม่กินไดฟุกุ แต่ที่นี่อร่อย เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะกับการ รับประทานอาหารคนเดียวนะคะ กินโอมากาเสะคนเดียวก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ได้พูดคุยกับเชฟ ได้แบบ ตั้งใจฟังสิ่งที่เขา present นี่ก็เป็น EP แรกนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย ติดตามไปเรื่อยๆ จะพยายามที่จะไปในหลาย ๆ ที่ฝากกด Like กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง Padgone ด้วยนะคะ และครั้งหน้าจะไปที่ไหนอะไรยังไงติดตามให้ดีๆ ไปละค่ะ บ๊ายบาย ปลาแซลมอน
ปลาแซลมอน
ปลาแซลมอนหน้าตาเป็นไงนะ โอ้
ไปเลย
ได้ครับ
โอ้